สีหน่อเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะสีหน่อเขาเห็นไหมครับเนี่ย แล้วดูเรื่องนี้เหมือนเจดีย์เลย เหมือนเป็นเก๋งจีนหรือเจดีย์เลยครับนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่กอไผ่เกลียบครับ ไผ่เกลียบนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หรือบางท่านเรียกเมี่ยงไฟก็ได้ ไผ่เกลียบไผ่เมี่ยงไฟไผ่โพะ สามชื่อเนาะ อาจจะเรียกโพะ โป๊ะอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับที่ฟังดูนะครับตัวนี้เป็นไผ่พื้นถิ่นทางใต้ตั้งแต่ชุมพรยันนู่นเลยครับสุดประเทศไทยเลยครับมีขึ้นอยู่และตอนนี้ข้อดีคือมาจากเมล็ดแล้วนะครับ มันจะมีเอกลักษณ์คือครับหน่อแบบนี้ครับ หน่อแบบนี้นะครับเป็นไผ่ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ เรื่องของลำเอาไปจักสานครับไปทำเสื่อที่เราไปดูที่สตูลนะครับก็ใช้ตัวนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือหน่อกินได้เขาว่าอร่อยมาก แต่ลุงก็ไม่เคยกินนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ลุงเห็นก็คือความงามครับ มันก็เป็นตัวที่ มีความงามเฉพาะของเขานะครับนี่ ไผ่เกลียบไผ่เมี่ยงไฟนะครับอันนี้เป็น ดูนี่นะครับดูหน่ออันนี้ยังไม่ยืดก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับพอมันยืดแล้วนี่นะครับเหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนเจดีเหมือนเจดีมากๆเลยครับเหมือนเป็นฉัตรเป็นชั้นเหมือนเจดีครับนี่คือความงามของเขาแล้วก็ลำก็ไม่ขี้เรนะครับดูดิครับเนี่ยมันมีนวลขาวๆเนี่ยครับนี่อันนี้มาจากเม็ดแล้วนะครับนี่ของลุงนี้มาจากเม็ดแล้วก็ต้องขอขอบคุณแหล่งแม่พันธุ์นะครับอันนี้ไผ่พื้นถิ่นทางใต้นะครับบางท่านบอกโอ้จะเอาเป็นล้านต้นไหม <laughs> ก็เราก็ไม่ได้เอาขนาดนั้นนะครับมีเยอะแต่ว่าก็ไปได้มาจากของมิสเตอร์เคนะครับนี่ ไผ่ที่ค่อนข้างเนื้อบางนะครับแต่ว่าก็มีทรงของเขาสวยงามครับหน่อลำก็สวยครับตรงดี นะครับ เป็นไผ่ตระกูล Schizostachyum ก็คือเป็นไผ่ตระกูลเดียวกับไผ่ทองตระกูลเดียวกับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับสีหน่อเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะสีหน่อเขาเห็นไหมครับเนี่ย แล้วดูเรื่องนี้เหมือนเจดีย์เลยเหมือนเป็นเก๋งจีนหรือเจดีย์เลยครับนี่ ตัวนี้เป็นคายมันคายก็คือขนนะครับนี่เห็นไหมคายหรือขนนี่เห็นไหมครับสามารถออกมาได้แต่ว่าเวลานั้นแล้วมันก็จะหลุดไปนะครับตัวนี้เขาจะใช้งานเรื่องลำ นะครับกินหน่อได้ แล้วก็ประดับได้ นะครับนั่นนะประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอามาเยอะครับเนี่ยมาลงตรงนี้แหละครับคล้ายๆกันเนี่ย นะ ขยายไปแล้วก็มี นี่ดูหน่อนี่ทรงหน่อสวยนี่อันนี้ก็เริ่มสวยนี่คุณดูถ่ายรูป ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ